โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็น VIP กว่างชน VIP นะครับ ของชัยภูมินะครับเป็นกวางป่านะครับ เอาไว้ซ้ำสำหรับพ่อพันธุ์นะครับ อันนี้ ตัวนี้นะครับ เกรดสำหรับทำพ่อพันธุ์นะครับ ไว้สำหรับทำพ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้งามขนาดครับผม โคตรงามเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ขนาดอยู่ที่ 6.6 นะครับ 2.9 นะครับ เป็นไส้ใหญ่ VIP เลยนะครับ หายากครับกวางไส้นี่ มันเมินจะมาเตือนนะครับเป็นกวางป่านะครับ ไม่ได้เพาะนะครับ เป็น VIP ของชัยภูมินะครับผม เอาไว้ทำสำหรับพ่อพันธุ์นะครับ ดูมันอ้าครับโอ้ตัวนี้งามครับ งามใหญ่ครับ งามและใหญ่ครับ พอทรงนะครับ กวางป่าชัยภูมินะครับ งามๆเลยนะครับผม ใครสนใจจะเอาไปทำพ่อพันธุ์ก็ติดต่อมาได้นะครับผม ขอบคุณครับ